ตอนนี้เราจะไปซีดเบ็ดนะ แต่ก่อนเราจะไปซีดเบ็ดเราก็ต้องมีขี้กระเดือนก่อนนะ เราจะซีดเบ็ดได้ ตอนนี้เราได้ขี้กระเดือนละ แล้วก็มีเบ็ด <laughs> คนหล่อกำลังจะไปซีดเบ็ดจะได้ปลาแล้วบ่เนี่ย <laughs> เอาเบ็ดหลังเดียวนะ
สามสี่หลัง เบ็ดตัวเอกก็เนี่ย
เบ็ดแม่มา เอา เมื่อไหร่เอาของมันมา
ไม่ได้เอามา
แล้วก็มีเบ็ดแล้ว นี่ มีอุปกรณ์ ซีดเบ็ดเรียบร้อย อู้หลายลำแท้ ลำ
โอเคอ่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปซีดเบ็ดเนาะ จะได้ปลากินแล้วบ่มื้อแลงนี่ มันบ่ได้เราก็ต้องได้ไปซื้อเอา <laughs> ซีดไม่ได้นะไปซื้อเอา
ซื้อปลามาปล่อยนาคือบ้าน บ้านบ่ได้คือเนาะ
ไปซื้อมา
ซื้อปลาดุกคานมาปล่อยนาเลยแต่งมเนี่ยต่อ
เว้นปลาดุกตีนั่น ปลาอเมซอนใช่ไหมมันว่านะ ผม ผมได้ปลาอเมซอน ผมจะเป็น ผมจะซีดก่อนแล้วนะ นี่หนองปานมหาสมุทรเลย สงสัยจะมีปลาหลายนะเนี่ย มันบอลงาบๆอยู่แล้ว <laughs> นั่นไงมันบอลแล้วไงนั่นไง <laughs> น้ำน้ำตัวนั่น น้ำตัวน้อง <laughs> ปลาบอล <laughs> เอ้คือนั่นไงนั่นไงปลาบอลแล้วท่านผู้ชม ผมจะเอิ้นปลามานะกุ๊ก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  เอิ้นปลาแม่ เอิ้นปลาแม่กุ๊กกุ๊ก เอิ้นปลาทำไมวะเอิ้นเหมือนไก่เลย กุ๊ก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  มันเอิ้นไก่มาเลยนะ ผมปล่อยปลาอเมซอนไว้นี่ผมจะมาซีดดูนะ ว่าจะได้ปลาอเมซอนไหม <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเกาะมือผม
สี่หลัง เบ็ดตัวเอกก็เนี่ย
หยุดแม่มา เอา เมื่อไหร่เอาของมันมา
ไม่ได้เอามา
แล้วก็มีเบ็ดแล้ว นี่ มีอุปกรณ์ ซีดเบ็ดเรียบร้อย อู้หลายลำกำลังจะไปซีดเบ็ดเนาะ จะได้ปลากินแล้วบ่มื้อแลงนี่ มันบ่ได้เราก็ต้องได้ไปซื้อเอา <laughs> ซีดไม่ได้นะไปซื้อเอา
ซื้อปลามาปล่อยนาคือบ้าน บ้านบ่ได้คือเนาะ
ไปซื้อมา
ซื้อปลาดุกคานมาปล่อยนาเลยแต่งมเนี่ยต่อ
เว้นปลาดุกตีนั่น นี่หนองปานมหาสมุทรเลย สงสัยจะมีปลาหลายนะเนี่ย มันบอลงาบๆอยู่แล้ว <laughs> นั่นไงมันบอลแล้วไงนั่นไง <laughs> น้ำน้ำตัวนั่นน้ำตัว <laughs> ปลาบอล <laughs> เอ้คือนั่นไงนั่นไงปลาบอลแล้วท่านผู้ชม ผมจะเอิ้นปลามานะกุ๊ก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  เอิ้นปลาแม่ เอิ้นปลาแม่กุ๊กกุ๊ก เอิ้นปลาทำไมวะเอิ้นเหมือนไก่เลย กุ๊ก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 นี่คือเบเนาะ
คือแบ <laughs> แบเตอร์ที่
คือเบ มันไม่ใช่แบคือนะนี่คือเบนะ
แบเตอร์
คือเบกำลังท้อ อีกเดือนมา เติมมา มาเติมมาสั่น <laughs> ตกอีกเดือนมาตามเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมมันถึกแล้วนั่นไง นั่นไงหนึ่งๆแล้วนั่นไงเห็นไหม นี่เห็นไหมท่านผู้ชม ผมจะ ผมจะเอาแล้วนะตัวเนี้ยปลามาซ้อน สงสัยได้แล้ว ต่อตึกๆอยู่นะ ปลาไม่ซ้อนถึกแล้วโอ้ท่านผู้ชมตกแล้ว ตาย <laughs> มันมากินเบ็ดข้าอีกแล้ว สงสัยมันจะหาที่ตายแล้วมั้ง <laughs> ดูสิท่านผู้ชม ดูเบ็ดของข้า มันบ้อนหมามักหลายตัวเลย <laughs> เอาตัวเดียวก็พอแล้ว <laughs> โอ้ยพัน
ตัวน้อยเลย
พันนิน ตัวน้อยคนละ เห็นไหมท่านผู้ชม
ตัวซ้ำนี้
<laughs> เห็นไหมปลาเมซอน ปลา
ปิรันย่าติ
ปลาปิรันย่า <laughs> เห็นไหมท่านผู้ชมปลาปิรันย่า อยู่เชียงขวาง <laughs> ตัวมันใหญ่มากเลยดูสิ ดูสิตัวใหญ่ๆ เต็มต่อ ท่านผู้ชมเห็นคันเบ็ดไหมโอ้ปลาปริญญาแก คันเบ็ดเกือบ เกือบหักเลยนะ <laughs> ตอนนี้ ปลาปริญญาก็อยู่ในกำมือของพวกข้า <laughs> โอ้ยเห็นไหมปลาปริญญา <laughs> เตอ เห็นไหมปลาปริญญา ตัวใหญ่ที่สุดในโลก <laughs> ดูสิ ดูสิ สงสัยกินตัวเนี้ยข้าจะตุ้ยเหมือนยักษ์ นี่ไง นี่ไง เห็นไหมครับเห็นไหมครับ คันเบ็ดผมจมอยู่ในน้ำเลยโอ้ยปลาปริญญามันจะเอาคันเบ็ดผมไปแล้ว ไม่มีทาง ไม่มีทางเสียแล้ว วันนี้เป็นวันตายของแกปลาปริญญา เป็นวันตายของแกปลาปริญญา <laughs> ตอนนี้ ปลาปริญญาของเนี่ย
โดดตรงนั้นเลย
เห็นไหม เห็นไหมท่านผู้ชม
กลางคู่ไหมกลางคู่ไหม
กลางกลาง เห็นไหมท่านผู้ชม ปลาปริญญาของแท้นะเนี่ย
หยุดไหม
เอาเอา เอาเอาเอา โอ้โหทำไมมันหมานอย่างนี้วะก็วิธีหาปลาอยู่บ้านผม ง่ายนิดเดียวเองแค่เอาเบ็ดหย่อนลงน้ำมันก็ได้แล้ว
บันทึกแล้วนี่
ท่านผู้ชมเอาเลยครับท่านผู้ชมตอนนี้ปลาปริญญามันกินเบ็ดผมแล้ว ผมจะ ดึงมันขึ้นมานะท่านผู้ชมเอาแล้ว
<laughs>
โคตรไทย เอาปริญญานี่ไงปลาปริญญา นี่ไงโอ้เกือบหลุด
มืด มืด บ่เห็น
ขาคนนี้จะเกือบหลุดนี่เอา
มืด
ยังไม่เห็นว่ะ
มืดบ่เห็น
ว่าบอกนี่ไงท่านผู้ชมปลาปริญญา ปลาปริญญามันมันหลายมาก ผมจะพยายามแบบนี้ก่อนนะ ให้น้องให้น้อง ปลาปริญญาเจอแล้ว เอาอีหือ
<laughs>
แม่นจอดอยู่ ท่านผู้ชม มัน เอาเอาแล้ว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  เอา ไปไป มันกำลังตอดอยู่นะ มันหลอกมันหลอกผมเหรอ ไม่กินเหรอ ยังไงยังไง เอาไง ท่านผู้ชมเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นไหมมันกินไปผมแล้วท่านผู้ชม เห็นไหม เห็นไหมโอ้ยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมนี่ไงเห็นไหมผมได้ปลาแล้วท่านผู้ชมโอ้ยคุ้มกับปลาเว้ย ท่านผู้ชมเห็นไหม โอ้ยตัวบักใหญ่เลยนะ ปลาปลิญญานี่ไงปลาปลิญญาเห็นไหมไอ้ตัวบักใหญ่เลยแมลงมาเด้อปิ้งเด้อแมลงมา บอกได้ยังกูได้ อยู่ตรงห้อง ตรงห้องนี่แหละโอ้ โห โคตรมีใครเนาะ มันคือเรื่องเรื่องคือคำเลยวะ ปลาคำปลาคูดนี่
ปลาคำเนาะ
ส่งคือ นี่ไง ในที่สุดเราก็ได้ปลากินแรงแล้วฮ่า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  ตัวบักใหญ่เลยนะ ใครจะกินมานำเด้อพี่น้อง จบคลิปเพียงเท่านี้ละท่านผู้ชม